สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะเริ่มทำกิจกรรมชื่อว่าฉีกปะภาพเสื้อนะคะ อ่า คุณครูให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง แผ่นใบงานรูปภาพเสื้อ สอง กาว สาม กระดาษสี อ่า เด็กๆสังเกตดูสิคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง สีแรกเลยแผ่นแรกสี เขียวถูกต้องค่ะ แผ่นที่สองคือสี ชมพู เราจะนำกระดาษนะคะ มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะนำมาแปะลงที่ภาพเสื้อให้เสร็จสวยงามแบบนี้นะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะ เด็กๆก็ทากาว อ่า อันดับแรกทากาวลงไปก่อนค่ะที่ภาพเสื้อ เด็กๆสามารถใช้ไม้ไอติม ใช้อุปกรณ์ที่เด็กๆหาได้แถวบ้านนะคะ จิ้มลงไปที่กาวหรือจะใช้นิ้วมือก็ได้ แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ป้ายกาวลงไปที่ภาพเสื้อเลยค่ะ อ่า เด็กๆต้องสังเกตรอบขอบดีๆนะคะ อย่าให้กาวมันออกนอกรูปภาพ อ่า ให้คุณแม่ช่วยก็ได้ค่ะ ทาให้เต็มรูปภาพเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้ถัดไปเราก็จะฉีกแผ่นกระดาษให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กๆใช้นิ้วมือสองข้างเลยนะ ฝึกการใช้เด็กๆดึงเลยค่ะ อ่า ดึงกระดาษออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแปะลงไปเลยค่ะ ตามจินตนาการ ฉีก แล้วแปะ ฉีก แล้วแปะ ฉีก แล้วแปะค่ะ ฉีก แล้วแปะไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ คุณครูมาถึงแขนเสื้อแล้ว ถ้าหากกาวแห้งเด็กๆสามารถเติมได้ค่ะ อ่า เติม เห็นไหมคะ ใกล้จะเหมือนภาพตัวอย่างแล้วนะคะ ก็ติดไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ อ่า เมื่อเสร็จเรียบร้อย ภาพก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ผึ่งลมเอาไว้ให้มันแห้ง ก่อนเก็บไว้ ทำเสร็จหรือยังคะ อ่า ทำให้ได้นะคะ ตั้งใจทำกล้ามเนื้อมือของเด็กๆจะได้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ นะ แล้วส่งภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ จบกิจกรรมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ